ไอรอนแมน
กัปตันอเมริกา
มาดูซิว่าใครจะเลือกอะไร เอ้ามาเลย มายืนใกล้ๆกันตรงนี้ยืนใกล้ๆตรงนี้ มาเลยมาเลย มาดูสิ เร็วชี้เร็ว เลือกอะไร
ฮะ ไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกา
เร็วเร็วเร็ว
เอากัปตันอเมริกา
มาเร็วคนที่สองเอาแล้ว เอาเงียบๆนะ เดี๋ยวพ่อถามเอง เอาไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
ไอรอนแมน
เร็วมาเร็ว เอาละ1-1
ไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
เบาๆ เร็วเร็ว เร็วเร็วไม่พูด เร็ว
ไอรอนแมน โอ้
มาเร็ว เร็ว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  เอาไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
ไปเร็ว เอาแล้ว3 เท่าแล้วโอ้
รู้แล้วเนาะ
เอาไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
เอา ไอรอนแมน
เร็วมาเร็วคนตัดสินคนตัดสิน เอาแล้วนะ ผู้ตัดสินเอาไอรอนแมนหรือกัปตันอเมริกา
อเมริกา ไอรอนแมน
ไอรอนแมนโอ้
เลย